เซตโต โอเด้ง ลูฟี่ และคิดจะ buff จริงๆเหรอวะ โอเค เดี๋ยวเราคุยกันตรงนี้ก่อนนะ ไม่ต้องถามว่า buff ไหม แม่ง buff แน่ กูพูดเลย แต่ประเด็นเนี่ย เดี๋ยวนี้เกมอ่ะมัน buff กันสองรอบนะครับ ซึ่งเดือนสามและไอเนี้ยคือเดือนสิบ เอากันง่ายๆเลย เดือนสาม เดือนสิบ เว้นระยะประมาณครึ่งปีเฉลี่ยจะได้เข้าใจง่ายๆ เพราะโดยตามปกติเกม มันจะ buff แค่ปีละหนึ่งรอบ แต่ตอนนี้สองรอบไปแล้ว โอเคไหม มันเป็นมาตรฐานใหม่นะครับ อันนี้เอาให้เคลียร์กันนะครับ ก็คือหลังจากนี้เกมจะ buff หนึ่งปีสองรอบ อ่ะโอเค หน้านี้มันไม่มีมาละ เอาว่ารู้กันละกัน ตั้งแต่วันที่สามที่ผ่านมาไคโดโร่ buff ไปแล้ว หนึ่งปีมีสองรอบ และไอตัวละครในรูปเวตโตเอาใหม่นะ โอเด้ง ลูฟี่ และคิดจะ buff ดังนั้นเราจะมาคุยว่าถ้า buff buff แนวไหนถึงจะเล่นได้ แล้วมันจะ buff จริงไหม กูบอกเลย buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคือต้นปีหรือท้ายปีหน้า แค่นั้นแหละ แค่นานหรือช้า ตอนไหนเมื่อไหร่ แต่ buff แน่นอน เคลียร์เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาไล่แต่ละตัวเอาแบบที่ผมพอคิดได้ และอย่าลืม อาคาอินุกูด้วย <laughs> ยังไงก็ได้อะมึงกลับมาที่ โอเค อ่ะมาเดี๋ยวขอคุยก่อน อ่า ถ้า buff แนวไหนถึงคุยได้ เอ้ย ถึงจะเล่นได้นะครับ เอ่อ อย่างอาคาอินุเนี่ย อ่ะ ขอ ขอ ขอเริ่มเลยเอาแต่ละตัวให้มันกลับมาเล่นได้แล้วกันนะ อาคาอินุนะครับ ก็คือว่าแค่หลบหนึ่งหลบแล้วเอ่อสถานะไฟท่วมกลับมาหนึ่งนะสองติดไฟท่วมเมื่อไหร่ คิดว่าน่าจะให้มี free hit อ่าในแนวนั้นติดปุ๊บ free hit คล้ายๆคิงหมัดอะนั่นแหละคล้ายๆกันติดปุ๊บ free hit ติดปุ๊บ free hit นี่คือที่มันจะเป็นเพิ่มแค่นี้มึงเล่นได้ละ แต่ประเด็นต่อมาคือณปัจจุบันตัวกันสถานะเยอะชิบหาย ดังนั้นตัวละครนี้มันจะเอามาออกแบบมาเพื่อค่าสายวิ่งเป็นหลัก ถ้าโล่ไม่มีวิ่งจบ โอเคไหม อันนี้คืออาคาอินุนะครับ ซึ่ง buff มาแค่นี้เก่งแล้วไม่ต้องพูดเยอะ แม่ใหญ่ครับ กันสถานะให้กูอะพอละ ตัวนี้นะ อยู่ธงเมื่อไหร่กันสถานะแบบน้องงูอะอยู่ธงตัวเองเมื่อไหร่กันสถานะไปเลยจบ ถ้าเปลี่ยนไปสายวิ่งล่ะ ก็คือว่าโดนตีแล้วไม่หลุดอ่ะ อ่า โดน โดนซัดปิวได้เหมือนเดิม โดนซัดปิวได้เฉยๆ แต่ตีปกติไม่หลุด โอเคไหม เหมือนโรเจอร์อ่ะ เออ นึกภาพโรเจอร์ แค่นั้นพอ แค่นั้นอ่ะ สายวิ่งตัวนี้เล่นได้แล้วนะครับ ส่วนสายโล่อยู่ธงเมื่อไหร่ปุ๊บ กันสถานะ แม่กูกลับมาทันที ตัวเนี้ยนะ โคตรง่ายเลย เพราะว่าตีปกติไอตัวไหนที่มีสถานะ ตีสองทีติดไฟเผาก็หายนะ ดังนั้นตัวละครเนี้ยตีแชงฮาคิหายนะครับ ฮาคิผมแดงหายนะครับ ตัวเนี้ยตีอ่ะ ดังนั้นก็มันมันเก่งนะ เออ เอากันจริงๆก่อน แต่เพชรก็น่าจะร่วงแหละ <laughs> โอเค มาต่อ เอาตัวเล่นไม่ได้ ทำยังไงให้เล่นได้นะ พ่อครับ ขออย่างเดียวเลย ตอนนี้นะ พ่อกูขอเรื่องเดียวเลยนะ ทุกอย่างมีเหมือนเดิมเลยนะ กดค้างอ่ะ ไอ้กดตีค้างอ่ะ ซัดปิว แค่นั้น แต่ปัญหาต่อมาคือ ถ้าตัวละครใหม่ที่ผมเข้าใจ มันจะดึงธงแบบไม่สนซัดปิวครับ พ่อมึงก็จะเล่นไม่ได้เหมือนเดิม และมันกันสถานะด้วยนะปัจจุบันสายวิ่งอะนะ กูว่าเล่นไม่ได้ปรับมายังไงก็เล่นไม่ได้ก็คิดอย่างนั้นนะเพราะมีซัดปิวมันก็ไม่ไหวจริงๆนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะแม่ใหญ่ก็เล่นไม่ได้นะเออเพราะมันซัดปิวไม่ได้มันก็เลยเล่นไม่ได้แค่บอกว่าเล่นได้แต่อาจจะไม่ได้เก่ง ชัดเจนเนาะหรือไม่พ่ออาจจะดีกว่าตรงกว่าแม่ใหญ่ตรงไหนคือว่า พ่อเป็นตัวละครที่ ตีโคตรแรง แรงชิบหายตัวนี้นะมันก็เลยแบบ อาจจะไหวกว่าแม่ใหญ่เพราะว่ามันแรงไอตัวเนี้ยนะตีแรงจริงๆตีปกติก็แรงโอเคไหมอ่ะต่อมาเลย เอส ยามาโตะกับโซโลขอคู่เลยนะ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่โดนสถานะ จบ จริงสองตัวนี้แม่งเล่นได้แล้วขอขอรวบเลยไอไอสองตัวนี้ง่ายแค่นั้นพอไม่ไม่ต้องอะไรมากขอแค่นี้จบเลยในส่วนของตัวโอเด้งนะครับดึงธงไม่สนศัตรู มาแน่ๆและประเด็นต่อมาคือเหมือนยามาโตะณตอนนี้ แต่เพิ่มเติมคือดึงไม่สนศัตรูเลือดเหลือหนึ่งแม่งก็ไม่เด้งเรียกง่ายๆเลือดเหลือหนึ่งมึงไม่ตายมึงไม่เด้ง มึงไม่โดนสถานะ เก่งชิบหาย <laughs> ไอเนี่ยถ้ามันบัฟนะผมเชื่อว่ามาแนวนั้นส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นเลยเซเฟอร์ครับเอ่อเซโตตัวเนี้ยปรับมายังไงก็ได้กูขออย่างเดียวเลยเช่นเอ่อตัวนี้เนาะไฮไลท์มันคือ skill ที่หนึ่งแต่มันโดนโซโลบึ๊บหายบึ๊บหายใช่ไหมโซโลอ่ะไอ้ท่าที่เสียเปรียบไอ้สถานะหายอ่ะ ง่ายๆเลยเปลี่ยน ไม่มึงไม่ต้องอาจจะ skill หนึ่งแล้วก็แค่ว่าเอาแบบง่ายๆเลยนะอยู่ธงเมื่อไหร่ปุ๊บติดเงื่อนไขเสริมแกร่งทันที หลุดธงคือเสริมแกร่งหายอยู่ในธงเสริมแกร่งมาจบ ไอตัวเนี้ยนะโคตรง่ายเลยแต่ประเด็นมันก็จะย้อนกลับไปในส่วนของ เหมือนเดิมเลยถ้าเจอพวกเหมือนแชง ดึงธงไม่สนศัตรูถ้าไม่ตายแม่งไม่หลุดซัดปิวไม่ได้ skill ก็ไม่ได้ ก็เล่นไม่ได้ <laughs> กูไม่รู้ว่ากูจะพูดเพื่อ เออนั่นแหละสุดท้ายอ่ะมันก็อยู่แค่ว่า ผมเชื่อว่าจะต้องมีหนึ่งตัวละครในเนี้ยที่มัน buff มาเช่นตัวละครเลือดเหลือหนึ่งตายเลยอ่ะตีตายเลยอ่ะโดยที่มันไม่แคร์แล้วผมมองว่าเซเฟอร์น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเหตุผลเพราะไอ้พวกกินผลไม้ปีศาจอะไรอย่างเงี้ยมันมีตรงนี้มาแล้วเออส่วนตัวเชื่อเองนะว่าน่าจะใช่ ไอ้พวกเลือดเหลือหนึ่งตีปึ๊กคือตายอ่ะ ตัวเนี้ยน่าจะเป็นคำตอบนั่นเองนะครับโอเคก็น่าจะเป็นสรุปทุกอย่างว่าเอ้ย buff ไหม buff buff แนวไหนให้เล่นได้ถือว่าบอกครบแล้วเนาะส่วนตัวละครอื่นๆ ในหน้านี้ มัน buff ไปแล้ว ยกเว้นคิดรอกับนิกะนิกะเล่นได้ดังนั้นคิดว่าไม่ buff นะครับส่วนตัวละครคิดรออ๋อโอเคเพชรล่วงมาเยอะเลยก็ถามว่า buff ยังไงให้เล่นได้ ส่วนตัว ไม่ต้อง buff อืมคือมันมีครบแล้วอะในตัวของมันอะคือถ้าจะให้มันเล่นได้จริงๆเนี่ยผมมองว่ามีร่างเดียวครับร่างคิด ไม่โดนสถานะ จบ อย่างเดียวเลยนะ เออ คือเป็นสายวิ่งที่เช่นสมมุติเพิ่มเติมมาอย่างเดียวเลย อยู่ธงศัตรูเมื่อไหร่ไม่โดนสถานะ แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะมันเอารอเป็นร่างนั้นไปแล้ว ก็คือเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนสถานะไง โอเคป่ะ เดี๋ยวมันจะไปทับ ผมเลยมองว่ามันน่าจะไม่ทำ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ แต่บัฟยังไงให้เล่นได้ คือแค่ไม่โดนสถานะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่คนน่าจะเล่นร่างคิด หรืออย่างเอ่อไคโดโร่นะตอนนี้ก็ได้ อ่า ไคโดโร่ตีไม่เข้านะเว้ย ถ้าหากตรงเนี้ยเดฟมันได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไคโดตีไม่เข้านะครับ ตีแม่งต่ำชิบหายเลย แต่ประเด็นคือ นั่นแหละ มันโดนสถานะไง มัน มันก็เลย อืม โดนซัดปิวก็ได้ แนวนั้นอ่ะ เออ มันต้องเพิ่มมาสองอย่างอ่ะ ไม่โดนซัดปิว ไม่โดนสถานะ สองอย่างนี้คือเล่นได้เลย แต่ถามว่าจะบัฟไหม อู้ยากว่ะ ตัวนี้ มองภาพไม่ออกเลย อ่ะแถม ไคโดวิ่งเนี่ยง่าย ทำเหมือนโรเจอร์เลยครับ โดดลงหัวปึ๊ก อยู่ตรงศัตรูเมื่อไหร่การสถานะ เล่นได้ละ ตัวเนี้ยเล่นได้แล้ว ยังไงก็เป็นสายฆ่าครับ แต่โดดลงหัวอาจจะตีแบบ บึ๊บ งงว่า บึ๊บ บึ๊บ หาย บึ๊บ หาย เช่น ไคโด อาจจะกลายร่างอยู่ skill หนึ่งวะ โดดลงหัวปึ๊กตายอะ แนวนั้น แนวนั้น โอเค ก็สรุปทั้งหมดเป็นประมาณนี้ละกัน เบสเซตอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น แค่บอกว่าเออ buff ยังไงให้มันเล่นได้ วงเล็บณ patch ปัจจุบัน ที่เหลือเนี่ยมันอยู่แค่ว่าหกปีอ่ะมีอะไรมาเพิ่ม มันอาจจะมีสถานะเพิ่มก็ได้ งั้นก็เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันอีกหนึ่งที แต่ย้ำอีกหนึ่งทีนะครับว่าไอ้ตัวพวกนี้ buff แน่ๆ เดือนสามหรือเดือนสิบปีหน้าแค่นั้นแหละ จบ